บอสตัวแรกนะครับที่จะแนะนำนะครับก็คือบอสผู้เฒ่าเห็ดหอมนะครับ สวัสดีครับ พบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับนะจะเป็นการเปิด playlist นะครับที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ นั่นก็คือ playlist ที่จะรวบรวมข้อมูลของบอสนะครับในเกมอสุราออนไลน์ แล้วก็เรื่องของคุณสมบัติหรือว่าค่า status ต่างๆของบอสนะครับ รวมทั้ง skill ด้วยนะครับ เท่าที่น้าจะรวบรวมข้อมูลได้นะครับ บอสตัวแรกนะครับที่จะแนะนำนะครับก็คือบอสผู้เฒ่าเห็ดหอมนะครับ ผู้เฒ่าเห็ดหอมเนี่ยจะเป็นบอสเลเวล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ คุณสมบัติธาตุของบอสผู้เฒ่าเห็ดหอมนะครับ ก็คือจะเป็นธาตุทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นธาตุเกาะดินนะครับ พืชปีศาจแล้วก็ธาตุบอสนะครับ แผนที่นะครับที่ผู้เฒ่าเห็ดหอมอยู่นะครับ ก็คือชายทะเลเรดคลิฟนะครับ ส่วนที่ เจ็ด นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของสถานะนะครับของบอสนะครับ เลือดนะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดล้านเจ็ดนะครับนะโจมตีกายภาพนะครับของบอสผู้เฒ่าเห็ดหอมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ โจมตีเวทจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ แม่นยำนะครับจะอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ แล้วก็หลบหลีกเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อย นะครับ skill ของบอสนะครับก็จะมี skill พฤกษาสะพรั่งนะครับนะก็จะทำการล็อกเป้าหมายนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับก็คือ skill คลื่นปฐพีนะครับ จะทำการโจมตีด้านหน้าของ skill นะครับ เป็นระยะทางยาวนะครับ ต่อไปจะเป็น skill คลื่นกระแทกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น skill หมู่นะครับ ที่จะโจมตีลงพื้นนะครับ คราวนี้วิธีการที่จะไป map นะครับที่บอสอยู่ก็คือชายทะเลเรดคลิฟส่วนที่ เจ็ด นะครับ เริ่มต้นเนี่ยให้เรามาอยู่ที่เมืองชายทะเลเรดคลิฟเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เดินออกประตูทาง warp ทางขวานะครับนะที่อยู่ติดกับบัฟฟีนั่นเองนะครับ เมื่อออก warp มาแล้วนะครับ จากแผนที่นะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ที่ชายทะเลเรดคลิฟส่วนที่ ห้า นะครับ ให้เดินไปที่ warp ขวานะครับของแผนที่นะ เมื่อเข้าวาร์ปขวามือมาแล้วนะครับ เราจะอยู่ในแผนที่ชายทะเลเรดคลิปส่วนที่เจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่บอส ผู้เฒ่าเห็ดหอมเกิดนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเดินหานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเดินหากันนะครับว่า จะเจอบอสผู้เฒ่าเห็ดหอมหรือเปล่านะครับ นะบางทีก็อาจจะมี คนมาจัดการไปแล้วก็ได้นะครับอ้าว นี่นะครับคนเขากำลังตีอยู่เนาะ ก็ซูมกันชัดๆนะครับบอสผู้เฒ่าเห็ดหอมนะครับ นะเป็นอาชีพ พารานะครับ นะพาราดินนะ ก็ ด้วยมารยาทนะครับของเกมนะถ้ามีคนมาเจอบอสตีแล้วนะครับเราก็ไม่ควรที่จะไปแย่งเขานะครับนะก็ปล่อยเขาตีไปนะครับเดี๋ยว นะอาศัยดูกันละกันนะครับ ดูซิว่าเขาจะ จัดการบอสได้หรือเปล่านะครับ นะก็มาสังเกตกันดูนะครับนะว่า skill ที่บอสจะใช้โจมตีนะครับก็จะมี คลื่นกระแทกนะครับเห็นไหมนะครับ นะแล้วก็ คลื่นปฐพีนะครับนะ ตามที่น้าได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อ่ะเขาบอกว่าให้เราช่วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จัดการซะหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ เอ้า เสาพลังรักษาหาย ปิดพินึกก่อนนะเดี๋ยวรอรีเลย์นะครับ อ่ะกลายเป็นว่าเราช่วยพาราตีนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ในที่สุดก็ เสร็จสิ้นนะครับ จบสักทีนะ ตีตั้งนานนะครับ อันนี้นะครับก็คือบอสผู้เฒ่าเห็ดหอมนะครับ น่าจะให้ดูว่าผู้เฒ่าเห็ดหอมเนี่ยนะครับ drop item สำคัญอะไรนะครับ นั่นก็คือชิ้นนี้นะครับนะที่จะ drop ก็คือชุดคลุมไหมเทวะนะครับ ก็จะเป็นชุดคลุมของอาชีพพระนะครับ นักพยากรณ์ผู้สื่อแล้วก็คนทรงด้วยนะครับ ที่เลเวล เก้าสิบห้า นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือ Grand Divider นะครับ Grand Divider เนี่ยจะเป็นอาวุธของอาชีพ Paladin นะครับ จะอยู่ที่เวล เก้าสิบห้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Centurion สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นคันศรเซฟิรัสนะครับ คันศรเนี้ยจะมีเลเวลที่ เก้าสิบ นะครับ อาชีพที่ใช้ได้ก็คือ Ranger แล้วก็ Sharp Shooter นะครับ ต่อไปจะเป็นไอเทมระดับต่ำนะครับนะ ก็จะเป็นโล่ไกอานะครับนะโล่ไกอาเนี่ย จะมีเลเวลที่ สี่สิบห้า นะครับ อาชีพที่ใช้ได้ก็คือ Fighter นะครับ Berserker Paladin Ranger นะครับ Caster Centurion นะครับ ผู้ฝึกตน นักรบคาร์ดนะครับ ผู้ใช้มนตานะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็น ไอเทมระดับต่ำเหมือนกันนะครับ ก็คือไม้เท้าไกอานะครับเลเวล สี่สิบห้า นะครับ อาชีพที่ใช้ได้นะครับ ก็จะเป็น caster Wizard นะครับ พระนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือสัญลักษณ์แห่งเผ่ามนุษย์นะครับ ชิ้นนี้นะครับนะก็จะ drop จากพวกบอสนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือสัญลักษณ์แห่งเผ่าอสุรานะครับ เป็นไอเทมที่ใช้เป็นส่วนผสมในการทำ skill ซี สาม นะครับของเผ่ามนุษย์นะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์แห่งเผ่ามนุษย์นะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นไอเทมทั่วไปนะครับ ก็จะมีพวกกล่องสุ่มไอเทมตั้งแต่เลเวล สี่สิบ นะครับ ถึงเลเวล แปดสิบเก้า นะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งข้อมูลในเรื่องของบอสนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับที่บอสเกิดนะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดนะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งเคยเล่นเกมอสุรานะครับ ต้องการที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับบอสในเกมอสุราออนไลน์นะครับ ก็จะอยู่ใน playlist รวมบอสนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นพลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย